ค่ะเรียนไปเพียงแค่เมื่อวานนะทุกคน วันนี้ทักมาหาครูแล้วนะคะ ขายได้แล้วนะคะห้าสิบกว่ากล่องนะคะ มาดูบรรยากาศงานจริงสดๆร้อนๆนะคะ จากไลน์ส่วนตัวของครู ลูกศิษย์ วี ไอ พี ของครูนะคะ เมื่อเรียนตัวต่อตัวแล้วนะคะ ครูก็จะมีไลน์ส่วนตัวให้แบบนี้เลย น้องจูนเรียนไปเมื่อวันที่ แปด เดือน สอง ผ่านไปเพียงแค่ สาม วันนี่คือผล test สาม วันที่น้องส่งมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะนะคะ ไปดูบรรยากาศงานจริงกันค่ะ นี่ยอดขายทั้งหมดนะตอนนี้นะคะ หกพันแปดร้อยสามสิบ บาทแล้วดีใจด้วยเลยค่ะนะคะ อันนี้เป็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้นะคะ บอกเลยว่าถ้าได้สูตรนี้ไปแล้วเตรียมตัวเลยนะคะ สามารถเอาไปต่อยอดได้กับทุกสินค้าได้จริงๆ อันนี้ครูก็ดีใจด้วยนะคะ แล้วก็รีวิวของเรานั้นมีเยอะมากๆ ไม่ใช่มีแค่น้องจูนนะคะ และเมื่อวานค่ะเพิ่งเรียนไปสดๆร้อนๆนะคะ ก็คือน้องนาค่ะนี่เห็นไหมคะ วันที่ สิบสาม เดือนสองนะคะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวครูขอดูก่อนนะคะ วันนี้น้องทักมานะคะ บอกว่าตื่นเช้าก็ซ้อมค่ะนะคะ บอกเลยว่าถ้าได้สูตรนี้ไปบอกเลยว่าเราจะมีความโลภนิดๆเพราะเราสามารถเอาเทคนิคนี้ไปต่อยอดได้กับทุกสินค้า ไม่ว่าจะขายอะไรเราก็จะขายง่ายขายปังค่ะ เรียนไปเพียงแค่เมื่อวานนะทุกคน วันนี้ทักมาหาครูแล้วนะคะ ขายได้แล้วนะคะห้าสิบกว่ากล่องนะคะ อันนี้ลูกค้ามาตั้งแต่ในคอร์สเรียนแล้ว อันนี้คุณครูบอกเลยว่าให้ถ่ายวิดีโอหรือถ่ายภาพเนี่ยเก็บไว้ แต่ว่าวันนี้น้องบอกว่าครูขาหนูยุ่งมากเลยหนูไม่มีเวลานะคะ วันนี้ถ่ายไม่ทันไม่เป็นไรค่ะครั้งนี้แต่ว่าครั้งหน้าให้พยายามตั้งกล้องไว้ เพราะว่ามันเป็นเครดิตของเพจ เพจจะได้มีการเคลื่อนไหวและลูกค้านะคะ จะได้เชื่อมั่นเชื่อมือเชื่อถือเชื่อใจเราฉะนั้นไม่ว่าจะยุ่งแค่ไหนนะคะ แต่ละคนนะนะคะ ไม่ว่าจะได้เรียนกับครูหรือยังไม่ได้เรียนนะคะ ให้เก็บภาพบรรยากาศไว้ค่ะเพราะลูกค้าไม่ชอบให้เราโพสต์ขายอย่างเดียวค่ะ ฉะนั้นเราจะสร้างความน่าเชื่อถือให้เพจมีการเคลื่อนไหวนะคะ หลายคนนะคะ จากที่ครูเก็บสถิติมาคือบอกครูขามันดูยากจังเลย มัน report อะไรมันดูตัวหนังสือเยอะมาก หนูก็เรียนมาแล้วหลายที่ทำไมถึงไม่เข้าใจเลย จากประสบการณ์ครูกว่า สิบ ปี ครูมีเทคนิคในการสอนให้เราเข้าใจง่ายและเข้าใจเร็ว ฉะนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไม่ว่าจะเจ็บปวดจากที่ไหนมา มาที่นี่เรียนรู้ได้อย่างง่ายสบายรวยค่ะ เพราะเราจะเริ่มต้นตั้งแต่พื้นฐานค่อยๆ พากันจับมือและเดินไปพร้อมๆกัน ฉะนั้นไม่ต้องเป็นกังวลเห็นไหมอย่างน้องนาเนี่ยนะคะ บอกเลยว่าเขาเนี่ยเป็นมือใหม่มากๆเลย ไม่เคยมีประสบการณ์ทำโฆษณาไม่เคยขายของออนไลน์มาด้วยซ้ำแต่สามารถทำได้ขนาดนี้ครูบอกเลยว่าอีกไม่กี่วันเขาจะได้ค่าคอร์สเรียนคืน แล้วหลังจากนี้เป็นกำไรต่อยอดให้กับเขาตลอดชีวิต และลูกศิษย์ครูหลายคนเติบโตกันขึ้นมาแบบไม่ซ้ำหน้าในแต่ละวันครูต้องกราบขอขออนุญาตพูดหน่อยนะคะว่ามันอาจจะดู แรงไปนิดแต่มันคือเรื่องจริงเราต้องรับให้ได้เนาะคุณครูขออนุญาตนะคะ ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จ ถ้าเราอยากได้เงินล้าน เราจะต้องลงมือทำเหมือนคนที่จะได้เงินล้านจริง ๆ ไม่ใช่ว่าให้ทำอะไรแล้วขี้เกียจเหนื่อยไม่มีเวลาไม่ได้อยากทำฉะนั้นบอกเลยว่าถ้าเราเป็นในวันเรียนแล้ว อย่าลืมค่ะ ให้เราซ้อมทุกวันเพื่อที่จะไม่ให้เราลืม แต่ถ้าเราไม่ได้ซ้อมสุดท้ายแล้วเราจะไม่ได้ทำถ้าเราไม่ทำมันก็จะไม่สำเร็จฉะนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นมันย่อมคู่ควรเสมอนะคะ อันนี้อยากจะฝากไว้ เพราะมีบางคนที่แบบครูขาหนูอยากประสบความสำเร็จแต่หนูไม่มีเวลา แต่หนูไม่มีเงินทุนทุกอย่างแต่ฉะนั้นถ้าเราอยากจะรวยอยากจะประสบความสำเร็จเหมือนเพื่อนๆเขาตัดทิ้งคำว่าแต่ออกไป ต่อให้เรายังไม่พร้อมวันนี้ ถ้าใจเราพร้อมเอาตัวเองมาพบครู